ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ມາກິນເຂົ້າ ມື້ນີ້ມາກິນປາ ຢາກກິນປາ กินคนเดียว ໝູ່ບໍ່ຢູ່ มีไข่กุ้ง ปลาแซลมอน อันนี้ปลาอะไรนะ ปลามาได อันนี้ปลามาได อันนี้ปลาบุลิ อันนี้ปลาบุลิ กินนำกัน กินผู้เดียว เบิ่งทีวี กินปลา ມື້ນີ້ຄິດຢາກກິນປາ แล้วก็มีผัก หอมใหญ่ ต้นอ่อนทานตะวัน มายองเนส โชยุ ซีฟู้ด มาจ้ะ ໝູ່ບໍ່ຢູ່ กินคนเดียว โชยุก่อนเลย หรือวาซาบิ
ว่าไง เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee
ปลาดีอะ
ดื่มด่ำ
ซื้อที่ดองกี้
ที่ใหม่ Boss Coffee Caramel
กินกับผัก
ทุกที่ ทุกซอง โลตัส
อยู่บ้านชิลจริง ถ้ามีทิพย์โฮมโซลูชั่น
ปลานี่บ่
น้ำค่ะป๊า
หิวพอดีเลย
น้ำท่วมก็ชิล
เอาอีกไหมลูก ไม่แล้วค่ะแม่
อร่อยมากเลยนะ
ไม่หรอกแม่
ไดเอทเหรอ
ไฟไหม้ก็ชิล
หายหรือยังลูก
หายแล้วครับพ่อ หายแล้ว
อยู่ไม่ซีดแล้วนะ
ถูกโจรกรรมแบบนี้ก็ยังชิล ด้วยทิพย์โฮมโซลูชั่นจากทิพยประกันภัย คุ้มครองครบ
วาซาบิ กินคัก
โลตัส กรอบ อร่อย
ບໍ່ມີໝູ່ເວົ້ານຳ ອາດຊິເວົ້າບໍ່ເກັ່ງເດີ ອາດຊິກິນແຕ່ຢ່າງດຽວ ອາດຊິບໍ່ຄ່ອຍເວົ້າ.
โชว์นี่แซ่บสุดเลยพี่ เฮ้ย นนท์ มาดูนี่สิ เฮ้ย เขาซ่าแล้วยังไม่เริ่มเลยเหรอ หรือว่า
แซลมอน
เปิดเป๊ปซี่เมื่อไหร่ก็ซ่า
มายองเนส
ยังไม่กลับกันอีกเหรอ
ไข่กุ้ง
ขอซ่าต่อด้วยคนดิ จังหวะซ่าไม่มีวันหมด มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่ โมเมนต์ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์
โชยุ
ใหม่ วาสลีนกลูต้าสมาร์ท พลังแร่เซรั่มบูสเตอร์จากวาสลีน ผสาน 5% ไนอาซินาไมด์และวิตซี ซึมลึกช่วยจัดการต้นตอผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูกระจ่างใส ผิวดีเต็มที่ที่สุด ใหม่วาสลีน Chicken Mini Corn Dog และ Chicken Shih Tzu Bowl จากซันเดเล่
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่เสาร์อาทิตย์มาแล้ว นอกลู่แรกเราไปที่พิษณุโลกครับ เวลามีการเกณฑ์ทหารเราก็นึกถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับอึกกระทึกคึกคักตื่นเต้นเร้าใจ แล้วก็ดีใจเมื่อจับได้ใบดำนะครับแล้วก็จะเป็นลมพอจับได้ใบแดงนะครับ
หอมน่ากินมากมันเนี่ย แบบ
แต่วันนี้ที่สโมสรบันเทิงทัพ ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมณฑลทหารบกที่ 39 นะครับ มีการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
ขึ้น
โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษนะครับ ด้วยระบบออนไลน์ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันทางรัฐครับ หนุ่มๆที่มาวันนี้มาสมัครเป็นทหารเกณฑ์กันนะครับ มาด้วยความตั้งใจและก็เต็มใจครับ
วาซาบิ
บรรยากาศก็สบายๆนะครับ ไม่ต้องลุ้นไม่อึกทึก สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับ และวันนี้ก็มีผู้สนใจมาสมัครเป็นทหารกองเกินกว่า 100 คนแล้วครับ พลตรีสมบัติบุญกอแก้ว เสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 ก็มาตรวจเยี่ยมนะครับ แล้วก็บอกว่า
ขึ้นดัง
ข้อดีของการมาสมัครรับราชการทหารด้วยความสมัครใจก็คือสามารถเลือกหน่วย
หอมไง น้ำตาซึมนะ
เลือกผลัดได้ตามความต้องการนะครับ ทหารป้ายแดงคนนี้บอกว่าสมัครหน่วยรบพิเศษ เพราะมีการฝึกที่เข้มข้นเลยอยากเป็นแบบนั้นบ้าง ก่อนหน้านี้ก็ทำอาชีพขับรถแบ็คโฮกับพ่อครับ วันนี้ดีใจที่ได้เป็นทหารครับ
ติดตามข้อมูลในไลน์ครับ เลยสมัครหน่วยรบพิเศษค่ายสถิตเสนาครับ ชอบครับ ชอบหน่วยรบพิเศษเขาฝึกดูแบบแน่นหนาดีอะไรเงี้ยครับ เลยอยากลองเป็น น่าจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ทหารเกณฑ์พศนี้เงินเดือนรวมเบี้ยเลี้ยง ก็ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ แถมมีวิชาติดตัวอีกต่างหากครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่โคราชครับ ที่ถนนสายพิมายบ้านเมืองที
ลองซีฟู้ดบ้าง
เส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอพิมายและอำเภอโนนสูงครับ ก็มีป้ายติดอยู่ที่ข้างทางข้อความว่า ทางไปนรกของชาวบ้าน ทางไปสวรรค์ของรถบรรทุก เป็นป้ายที่ชาวบ้านติดไว้เป็นการประชดครับ ดูสิครับ ไม่ว่าจะรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์
ซีฟู้ดก็แซ่บ
รถกระบะ ก็เผชิญปัญหาเดียวกันครับ ลำบากจริงๆ ถนนเส้นนี้ยาวประมาณ 3 กิโลเมตรครับ สร้างเสร็จได้ไม่นาน ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทาง เพราะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ บรรทุกน้ำหนักเกินวิ่งผ่านเป็นประจำนะครับ เกิดอุบัติเหตุชาวบ้านก็บาดเจ็บกันบ่อยครั้งครับ คุณจตุรงค์ถนอมกลางตัวแทนชาวบ้านที่เดือดร้อนก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ชาวบ้านต้องช่วยกันลงขันซื้อหินคลุกมาซ่อมพื้นผิวถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อกันเองนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนชมพูก็สนับสนุน
ไข่กุ้ง
เงินเป็นค่ารถไถเพื่อปรับเกรดพื้นผิวถนนนะครับ
ชาวบ้านทนไม่ไหวก็เลยเขียนป้ายเป็นการสะท้อนปัญหาให้กับ หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบไม่รู้จะเขียนยังไงละวันนี้ได้รับบริจาคหินคลุกมาแล้วก็จะมาซ่อมตลอด นะเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะได้มีการซ่อมแซมใหม่อย่างถาวร
หอมใหญ่ กินมันยังเวท
คนเห็นแก่ตัวไม่กี่คน ทำให้คนทั้งชุมชนต้องเดือดร้อนนะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่อ่างทองครับ ที่ศาลาพักร้อนของวัดแปดแก้วตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ มีจอมปลวกขนาดใหญ่ ชาวบ้านก็ได้บอกว่าคล้ายฤาษีนั่งอยู่กลางศาลาครับ อยู่แบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วครับไม่มีใครกล้าไปรื้อ ชาวบ้านแถวนั้นก็เรียกจอมปลวกนี้ว่าพ่อปู่จอมทอง ลุงเต่าก็เล่าให้ฟังว่าถ้าดูดีๆจอมปลวกก็มีลักษณะคล้ายฤาษี แต่ที่แปลกก็คือจอมปลวกตั้งอยู่บนพื้นศาลาเท่านั้นนะครับถ้ามองที่ด้านล่างศาลาจอมปลวกที่อยู่ติดกับพื้นดินกับที่อยู่บนพื้นศาลาแยกส่วนกันนะครับ ไม่มีส่วนที่ติดกันเลยและปลวกก็ไม่กัดกินไม้ส่วนอื่นของศาลาด้วย ชาวบ้านที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขก็มาขอเลขเด็ดนะครับมากราบไหว้ช่วงก่อนวันหวยออกนะครับที่ผ่านมาก็เคยมีคนถูกรางวัลที่2มาแล้วครับ
เขาก็อยู่อย่างเงี้ย ไม่มีใครทำอะไรคนไปดังถูกรางวัลที่สองไปใบธรรมดาก็
อยู่ผู้เดียวไม่ผู้ใดให้เว้านำ
แบบนี้ศาลาก็ไม่ได้ใช้งานพักร้อนแล้วนะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่สุพรรณบุรีครับ ที่ลานจอดรถโรงงานน้ำตาลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
โอ
รถ้บรรทุกทั้งรถ6ล้อ10ล้อรถพ่วงกว่า100คันนะครับมารวมตัวทำอะไรกันเอ่ย และคำตอบก็คือ
แค่เรียน
นี่คือกลุ่มรถบรรทุกสายบุญครับบรรทุกหินปูนทรายและวัสดุก่อสร้างนะครับเพื่อไปร่วมทำบุญทอดพระป่าถวายวัดที่วัดคีรีเจริญผลและวัดเขากุฏิครับเพื่อร่วมทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์ปรับปรุงพื้นที่วัดนะครับ
แต่พัก
ออกเดินทางแล้วครับ วิ่งกันอย่างเป็นระเบียบ นอกจากรถบรรทุกกว่า 100 คันแล้ว วันนี้ยังมีกลุ่มรถไถนาจิตอาสาอีก 40 คันครับ มาช่วยกันปรับพื้นที่ครับ ชาวบ้านมาร่วมต้อนรับรำวงกับรถแห่อย่างสนุกสนานเลยนะครับ ในการขนหินปูนทรายมาถวายวัดวันนี้ครับ เพื่อปรับปรุงพื้นที่วัด บางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขัง พื้นถนนไม่เรียบทำให้พระสงฆ์พี่น้องประชาชนที่มาทำบุญไม่ได้รับความสะดวกนะครับ งานนี้ได้บุญแบบเต็มๆนะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่101ครับ มาที่ศาลาวิหารทาน วัดบ้านหนองแคน ชาวบ้านก็มารวมตัวทำอะไรกันครับ นั่นศาลาเลย เข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นทุกคนกำลังฝึกซ้อม
น้ำมูกไหลหอมแดง
CPR กันอยู่ครับ
หอมใหญ่
และนี่ก็คือโครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ขึ้นดังคัก
และการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR ครับ
จักสิเว้าหยังไว้อยู่กับผู้เดียวอยู่ผู้เดียว
วันนี้ก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพนครสาเกต101เป็นผู้ฝึกอบรมครับ ปั๊มหัวใจไปพี่ๆหน่วยกู้ภัยก็เปิดเพลงคลอไปด้วยนะครับ นักเรียนก็ปั๊มหัวใจกันอย่างมีจังหวะครับ ที่บ้านหนองแคนมีประชากรเกือบ 1,000 คนนะครับ เคยมีเหตุประชาชนหัวใจหยุดเต้นนะครับ
ครับ
หยุดหายใจจากสาเหตุต่างๆ เช่น หัวใจวายหรือจมน้ำ หากประชาชนมีความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก็จะสามารถดูแลช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบเหตุได้ครับ และนี่ก็เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านจริงๆนะครับ ทำให้ชาวบ้านได้รู้จักวิธีปฐมพยาบาลได้อย่างถูกวิธีนะครับ เป็นประโยชน์มากจริงๆครับ นอกลู่สุดท้ายเราไปที่มหาสารคามครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ วันนี้ก็มีงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการความรู้โรคหลอดเลือดสมอง โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติจังหวัดมหาสารคามครับ มีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีนะครับ ท่านผู้ว่าก็เดินชมนิทรรศการความรู้
เปลี่ยนช่องก่อน
เรื่องสุขภาพมากมายครับ
มันหยังเบิ่งเลย
เดินผ่านมาหลายฐานจนมาถึงฐานช่วยฟื้นคืนชีพ
ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรร ใหม่ เอนฟาโกรเอน
เบิดแล้วสองอย่าง
ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค New Nissan Kicks e-Power
เราจะแซลมอนกับไข่กุ้ง
ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จคันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan
โอ้เดนทิสเต้เป็นแบรนด์ชั้นนำของไทยที่ลิซ่าเองก็ใช้มานานมากๆ แล้วก็คิดว่าเป็นแบรนด์ของไทยที่เติบโตไปในระดับโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆค่ะ
วาซาบิ
ชีวิต อาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม ตัวตนของตัวเอง
คือ
เสน่ห์เฉพาะตัวเหมือนความหอมอร่อยลงตัวของซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
เพราะทำลายนี่ตอนนี้มันเลยทำให้ฉันรู้สึกคลั่งรัก
ทำไมคุณมาแตะหลังกันล่ะ
มองพอหรือยัง
หากคาดขนมปังไว้ที่ปากแล้ววิ่งจะเกิดความรักได้หรือไม่ใช่ไหม
ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง
BlueScope เราเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น กว่า 36 ปี ที่เราเห็นที่อยู่ของความสุข
คำสุดท้าย
เราเห็น
คำเดียว
มุ่งมั่น และเห็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราพิสูจน์ด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า 36 ปี ชีวิตเต็มความหมายภายใต้หลังคาคุณภาพ คุณภาพชีวิตที่คุณเลือกได้หลังคาเมทัลชีทบลูสโคป
ใหม่วัสลีนกลูต้าสมาร์ทครั้งแรกเซรั่ม booster จากวัสลีนผสาน 5% ไนอาซินาไมด์และวิตซี ซึมลึกช่วยจัดการต้นตอผิวหมองคล้ำเพื่อผิวดูกระจ่างใส ผิวดีเต็มที่ที่สุด ใหม่วัสลีน
โสมโอทีดี ดีดิเพราะเขามี zinc มี L-Carnitine มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12
และมีสองสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่10 บาท
ทารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เกลี่ย Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียและซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100%เกลี่ย Generation ใหม่
ตัวแม่ตัวมัมเตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะหอนี้มีแต่ความฮาที่มาพร้อมความวายป่วงขั้นสุด หอแต๋วแตกแหกรักวาย วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 18 นาฬิกา
ฟันโอหกชิ้นกลับมาแล้ว
แซลมอนกับเบิร์ด เราจะผัก
ฟันโอ
พัฒนาการของลูกในทุกวัน
โฟร์โมสต์โอเมก้า3
ไข่กุ้ง
โกวันพลัส มี DHA 27 มิลลิกรัม
วิตามิน B12 สูง วิตามินซี แคลเซียม รวมสามประโยชน์ดีๆ ในกล่องเดียว โฟร์โมสต์โอเมก้า 369 โกลด์
พอแล้ว อิ่ม ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว สบายดีเด้อ
สวัสดีครับ